วสี่แถวก็อยู่คนละฝั่งสี่แถวนะครับสองเส้นสองเส้นสี่แถว อ่าเดี๋ยวค่อยไล่ไล่ออกไปเรื่อยตอนนี้ อ่าตอนนี้ยัง ค่อยไล่แล้วค่อยค่อยสวมเข้ามาสวมเข้ามาเรื่อยนะครับเดี๋ยวขบวนนี้เคลื่อนไปแล้วพระภิกษุสามเณรค่อยเคลื่อนเข้ามาส่วนข้างข้างหลังหีบศพนั้นก็จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่บวชเนคขมะบารมีเนคขมะจารณีเมื่อกี้นี่นะ อ่าในลำดับ ต่อท้ายจาก หีบศพของท่านพระครู หลังจากนั้นก็จะเป็น หลังจากนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหา เสื้อจอบซอม แม่ขาวกลุ่มนี้อยู่หลัง อยู่หลังหีบศพของหลวงพ่อนะจำไว้นะ อ่า อ่าตอนนี้ ยังไม่เคลื่อนแต่ก็จัดขบวนอยู่ เพราะว่าพระจำนวนมากนะโค้งไว้ก่อนก็ได้โค้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเคลื่อน แล้วก็ ในส่วนของเสื้อจอบซองอ่าถูกต้องแล้วสี่แถว